เชื่อไหมครับว่ามีคนเพียงแค่ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่มีเงินพอใช้หลังเกษียณ ในขณะที่อีก สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ยังคงต้องทำงานอยู่ ที่เหลือก็ต้องพึ่งพาคนอื่น ทุกวันนี้หลายๆคนยังทำงานแบบไม่สามารถจะหยุดได้เพราะมีหนี้สินไล่หลัง ทำงานเท่าไหร่ก็ไม่รู้สึกว่ารวยสักที หรือโชคไม่ดีเจ็บป่วยขึ้นมาก็ไม่มีทางเลือกในการรักษามากนัก แม้แต่คนที่หารายได้ได้ หกถึงเจ็ด หลักต่อเดือนก็ยังคงมีปัญหาหนี้สินรุงรัง ทั้งหมดนี้เกิดจากรากของปัญหาคือการไม่วางแผนการเงิน สวัสดีครับ ผมเคลลี่ ถากรวรพฤษโสพล นักวางแผนการเงิน ซี เอฟ พี นะครับ จากการที่ผมได้ช่วยลูกค้าหลายๆคนในการวางแผนการเงิน พวกเขามีความเชื่อมั่นว่าจะสามารถเกษียณสบายได้ตามที่ตัวเองหวัง หรือเป้าหมายทางการเงินอื่นๆ สามารถที่จะบรรลุได้แน่นอนตามที่เขาต้องการ แต่น่าเสียดายที่ผมเพียงคนเดียวไม่สามารถจะสเกลไปช่วยคนจำนวนมากได้ ผมจึงเลือกที่จะสอนให้ทุกคนวางแผนทางการเงินได้ผ่านทาง Workshop ที่ชื่อว่า Financial Planning Bootcamp สิ่งที่คุณจะได้รับจาก Workshop Financial Planning Bootcamp ข้อแรกเลยนะครับ นั่นก็คือแผนการเงินเฉพาะเจาะจงสำหรับตัวคุณเอง พร้อมแผนปฏิบัติการที่คุณจะสามารถเอาไปทำได้จริง ให้เป้าหมายทางการเงินของคุณบรรลุได้จริงๆ ข้อที่สองนะครับ คุณจะได้ฝึกวางแผนการเงินในส่วนของแผนเกษียณ แผนการลงทุน แผนการปกป้องความเสี่ยง และแผนการจัดการภาษีและมรดก ถ้าเป็นไปได้คุณก็อยากจะเลือกจ่ายภาษีให้น้อยลงใช่ไหมครับ ในขณะที่รายได้ของคุณจะเท่าเดิม ซึ่งคุณจะได้ฝึกทำในเวิร์กช็อปนี้ ข้อที่สาม ผมและทีมที่ปรึกษาทางการเงินจะช่วยวิเคราะห์แผนของคุณให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน เพื่อให้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องเงินอีกต่อไป ผมได้ย่อยความรู้ ซี เอฟ พี ทุกโมดูลบวกกับประสบการณ์ทำงานจริง มาเป็นฉบับที่คนทั่วไปสามารถทำได้จริง ทุกอย่างจะอยู่ในเวิร์กช็อปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมได้ทำการคำนวณสิ่งยากๆเอาไว้ออกแบบมาเป็น template ให้แล้ว สิ่งที่พวกเราจะต้องทำมีแค่สองอย่างคือตั้งเป้าหมายและลงมือทำจริงเท่านั้น แค่นี้เป้าหมายทางการเงินของคุณก็สามารถบรรลุได้เรียบร้อยแล้ว ถ้าคุณอยากทำให้เป้าหมายทางการเงินของคุณสำเร็จได้ทุกเป้าหมาย ทักมาได้ที่ Line at KellyVIcoach นะครับ ให้พวกเราได้ช่วยคุณทำเป้าหมายทางการเงินของคุณให้สำเร็จนะครับ